สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันใน โทเทมเพื่อนๆจ๋า Totem Wonders เพื่อนๆค่าย PG จัดกันไปเกมนี้ เล่นจนกว่าจะเป็นเกมเก่านะ <laughs> เล่นเกมใหม่ยังไงให้เป็นเกมเก่าก็ต้องช่วงนี้นี่แหละนะ ย้ำๆกันไปจ้า วันนี้เอาเข้ามา500 3 ทุ่มโอ้โหเพื่อนๆ9 นาฬิกา 9 นาที3 ทุ่ม 9 นาทีแบบนี้ จะมีช็อตแบบโชเดะโชเดะโดนใจโดนใจหรือเปล่านาย โอ้โหโอ้ โอเคสวย ฟีเจอร์คู่ครับผมมาดิมาดิตัวคูณมาดิเฮ้ยคูณเก้าเฮ้ยคูณห้าโอเคคูณแปด 15เพื่อนจ๋า5กับ3เป็น15ก้อนโตไปสิจ๊ะ รออะไร มันดีแบบนี้นี่เอง นะ แบบนี้มันดีแบบนี้นี่เองเพื่อนๆจ๋า ไม่เคยดับฝันอะไม่เคยดับฝันอะsuper mega แล้วจ้าโอ้โห 2K 2.4K เนาะเนาะ กระตุก bet กันสักหน่อยเพิ่มความตื่นเต้วนะตื่นเต้ว อย่าวุดบ่อยนะจ๊ะอ้าวไฟช็อต ช็อตข้างเดียวอ่ะ คูณ3เบาๆ เอามา500แตก5,000ได้ไหมวันนี้นะ ไม่ขอเยอะ เป้าเราขอไม่เยอะ ขอแบบเป้าเบาๆนะแต่มาทุกเม็ดทุกดอกนะจ๊ะ อุ๊ยยังไงอุ๊ย55 25เพื่อนๆ เปิดนี้แหละชี้ชะตาชี้ชะตาฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไหลๆกันไปเลยอย่างรวดเร็ว อะไรมันจะดีขนาดนี้เพื่อนๆจ๋าแน่นอนลิขสิทธิ์แท้ ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นลิขสิทธิ์แท้ก็ตามด้านล่างเลยนะจ๊ะ อยากรู้ว่ายังไงก็ใต้คอมเมนต์อย่างเดียวเลยนะ super mega win จ้ะ แหมแต่ว่าตัวนี้ตัวนกฮูกหรือเปล่าตัวเบาไปหน่อยนะจ๊ะคูณ25ได้ฮะได้เท่านี้นะอ่ะไม่ว่ากัน ถือว่าปัดทิ้งแล้วกันเพื่อน ขอ 5K เป๊ะๆ ถึงเป้าแล้วไม่เลิกมันก็จะเป็นทรงนี้แหละเพื่อนนะ โอเคทรงนี้ยังไงล่ะ feature วายคู่ feature วายคู่ทรงนี้ยังไง55ไหม55 ยิบ55 5โอ้โห5กับ1ไม่ธรรมดา โดนทุก เขาเรียกว่าอะไรโดนทุกดอกแต่ว่าไม่เจ็บปวดนะจ๊ะไม่เจ็บปวดนะจ๊ะ สงสัยต้องเลิกแล้วล่ะเพื่อนๆนะ สงสัยต้องเลิกแหละ ทะลุทะลวงเป้ามาไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วนะสงสัยต้องเลิกแล้ว สุดยอดเลย 10K ทวนแบบนี้ต้องเลิกแล้วล่ะเพื่อนๆนะ ไปมีหวังเกลือ ไปมีหวังเกลือมีหวังโดนนะเอามา500เท่านั้นตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 16K จ้ะต้องเลิกแล้วล่ะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็กอายุต่ำกว่า18ไม่ควรรับชมจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บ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 